ครับพี่น้อง วันนี้จะพามาดูปลาอีกสักชุดหนึ่งครับเป็นคอกใหม่อีกคอกหนึ่ง เอาหายไปไหนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ด้านล่างกระท่อมตรงนี้เลยครับผม นี่อยู่ใกล้ๆเลยน้ำใสด้วย นี่แหละครับผม แม่เขาตัวใหญ่นะครับดูเห็นไหม นี่แม่เขาจะตัวใหญ่มากครับผม โอ้โห ที่เห็นแม่เขาชัดเจนเลย ว่าน้ำใสครับน้ำก็ไม่ลึกมากนะครับผม นี่ดูกันเข้าไปจะจะไปเลยนู่นแม่เขาจะมองเห็นใกล้ๆไผ่นู่นนะครับ มองเห็นชัดมากใกล้ๆเลยอ้าว นี่แหละครับวันนี้เราจะดูกันใกล้ๆกันไปเลย นี่ครับแม่เขานี่ ใหญ่กว่า สองตัวนั่นนะครับที่เห็น ไม่เป็นไรนี่นี่แม่เขานะครับตัวใหญ่อยู่ ที่วงกว้างสวยอยู่ครับผม ดูธรรมชาติไปครับ มีอะไรสวยๆงามๆผมก็จะถ่ายให้ดูอย่างนี้แหละใกล้ๆแถวนี้ ก็บอกนะครับอะไรก็ถ่าย ถ่ายเข้าไป คือที่ยกกระท่อมยกอะไรสูงเอาไว้ถ่ายอย่างนี้นะครับผมไว้ดูธรรมชาติไป โอ้วันนี้น่าจะไป ใต้กระท่อมเลยมั้งครับชุดนี้ โอ้ น่าจะลงไปใต้กระท่อมเลยครับ ก็ไปเข้าไปเห็นไปเรื่อยๆครับอันนี้ยังเล็กอยู่รอดูตัวโตกว่านี้ก่อน ตัวโตกว่านี้ค่อยมาดูกันต่อครับผมเอามาฝากกันแค่นี้แหละครับ